นี่ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับ
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ กินแล้วจูบกัน
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบ ยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท ไปงมงมงม
อ๋อไปงมมาอันนี้เป็นหอย
ไปจุ๊บ
หอยขมบ้านเราเนาะ
ได้
อ๋อมันหอยขม อันนี้ไม้ละยี่สิบบาทเอาปะ พ่อมีแกงอยู่นะจะเอาไหม เอาไม่เอาเหรอ นี่ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับ อ่าอดีตผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับผมสร้างบ้านสร้างอะไรมาเยอะแยะมากมาย ทุกวันนี้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าโรตีนะครับผมพ่อค้าขายโรตี
งั้นหนูเอาไม่
นี่ ก็แวะมาอุดหนุนนะรู้จักกันนะ โอ้เมื่อก่อนนี่พ่อเพิ่น รับเหมาสร้างบ้านทั่วราชอาณาจักรนะครับผม
โรตีโรตีฝั่งลาวอร่อย
ใช่ทุกวันนี้
ลาวไทยสู้กัน
ทุกวันนี้ก็มาขายโรตีนะเอายังไม่ได้จ่ายตังค์เนาะ
ไม่หน่อยนะ
โอ้ลืมเลย ก็อุดหนุนช่วยพ่อเพื่อนนะหนึ่งชิ้นนะสิบบาท
โอ้โห
โอ้ ตอนนี้เรามาเจออ่าแม่ค้าคนใต้นะผม อืมมายืนลงลาดนัดเนาะค่ายได้มั้งกับนี้ โอ้เหมือนเดิมเนาะ วัวชาวขับรถดีค่ายของวันยืนลงลาดนัดโอ้สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวจะกินดอกไม้
นี่ โอ้หวัดดีมาดาม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
มาดามฝั่งลาว
เจอแต่มาทางนอกเป็นทางใดก็ได้
นี่ กับข้าวพื้นบ้านนะครับ เอฟ ซี
ปลาก็มีปูก็มี
มีมันฝรั่ง มันแซง
เต็ง
ก็พามาเดินตลาดที่ อ่า บ้านโพธิไพศาลเนาะ หาของกินนะจี มีอาหารพื้นบ้านเยอะแยะมากมายเลยนะวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ